ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์เลิกบุหรี่นะครับ ผมใช้ยา3ตัวนี้นะครับ เพื่อ เลิกบุหรี่นะครับ คือ เราหักดิบเราเลิกบุหรี่เนี่ย อันดับแรกเลยเราก็ต้องมีอาการไอ อาการไอบ้างคัดจมูกบ้าง ผมก็ใช้ตัวนี้ นะครับ อย่าให้ขาดตัวเนี้ย พิมเสนน้ำตัวนี้อย่าให้ขาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยา ฆ่าเชื้อแก้อักเสบนะครับ หรือที่เขาเรียกว่ายา500,000อ๋อครับผม ยา500,000ก็คือ เนี่ย บ้านผมก็จะเรียกว่ายา500,000ตัวเนี้ยครับผม ไปบอกหมอก็ได้บอกหมอครับมียาตัวนี้ไหม กินครั้งละเม็ดเวลาอักเสบ รู้สึกว่าอักเสบเนี่ยก็กินตัวนี้ไป เนี่ยอักเสบฆ่าเชื้อ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เวลาปวดหน่วงๆก็จัดเลยซาร่า จัดไปเลย2เม็ด เต็มที่เนี่ยผมใช้เวลาอยู่8เดือน ก็พกไว้เผื่อว่า จะมีอาการขึ้นมาก็พกไว้แต่ตัวนี้ก็ดมๆอยู่นานๆทีดมแล้วตอนเนี้ย เมื่อก่อนอะติด เพราะมันจะไอตลอด ก็ดมตัวนี้ประจำเนี่ยผมจะดมตัวเนี้ยแก้ คือตอนเนี้ยใครสูบบุหรี่มาคือเหม็นเลย น้องผมสูบบุหรี่อะไรเงี้ยผมบอกมึงไปสูบไกลๆเลย ไปไกลๆเลยผมก็ด่ามันไปนะ มันเหม็นน่ะมันเหม็นเลยแหละ คือตอนนี้นิโคตินในปอดไม่มีแล้วนะ นิโคตินที่อยู่ในปอดผมไม่มีแล้ว พอผมเช็คปอดมาตอนที่เอ็กซเรย์ปอดก็โอเคนะ ปอดปกติแล้วนะโอเค ก็ฝากถึงคนที่กำลังเลิกบุหรี่นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็สู้ๆนะครับ ผมใช้เวลานิดนึงครับผมแต่ว่ามันดีแน่นอน เลิกเถอะครับผมเพื่อ ต่อไปเวลาคุณ มีลูกมีหลานหรือว่าคนที่คุณรัก เขาจะได้อยู่กับคุณนานๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ